ปัจจุบันมาเบิ่งในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับของทางจังหวัด Khon Kaen กันแน่
ครับ
มื้อนี้เพิ่นก็ได้มีการเปิดโรงพยาบาลสนามขึ้นแล้วนะครับทางจังหวัด Khon Kaen เองเพิ่นก็ได้ใช้หอพักที่ 26 ครับภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละครับจัดเฮ็ดเป็นโรงพยาบาลสนามขนาด 258 เตียงนะครับและก็เตรียมพร้อมที่ซีใส่พื้นที่ของพุทธมณฑลอีสานนี่แหละครับเพิ่มอีก 240 เตียงหากพ่อว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัด Khon Kaen พร้อมกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด Khon Kaen ครับเพิ่นก็ได้เดินทางเข้ามาตรวจความพร้อมของโรงพยาบาลสนามที่หอพักหญิง 26 ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว.โดยโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับก็ได้ร่วมกับทางจังหวัด Khon Kaen ดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อกระจายผู้ป่วยจากโรงพยาบาลหลักในพื้นที่ครับก็โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด Khon Kaen นี่เป็นผู้ควบคุมระบบการบริหารทั้งเบิดทางท่านผู้ว่านี่ก็ได้ว่าจังหวัด Khon Kaen ครับมีการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ถึงแม้ว่าโรงพยาบาลทั้ง 26 อำเภอในจังหวัด Khon Kaen นี่ยังคงมีศักยภาพที่รองรับผู้ป่วยได้ก็ตามโดยที่โรงพยาบาลสนามหอพักหญิง 26 หม่องนี้ครับก็สามารถรองรับผู้ป่วยติดเชื้อได้ 258 คนโดยมีจำนวนห้องพักทั้งเบิดนี่ 86 ห้องครับรองรับผู้ป่วยได้ห้องละ 3 คนหอพักหญิงที่ 26 นี่ก็เป็นหอพักที่ใหม่นะครับยังไม่ได้มีการเปิดให้ใช้งานมาก่อนก็จึงเหมาะที่ซี่เป็นการเฮ็ดเป็นโรงพยาบาลสนามครับโดยหอพักหม่องนี้ก็แยกออกจากหอพักอื่นๆอย่างชัดเจนตรงตามมาตรฐานของทางสาธารณสุขที่ได้กำหนดไว้โดยมีการควบคุมการเข้าออกการติดตั้งระบบ Wi-Fi ครับเพื่อที่เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ติดเชื้อรวมทั้งกสิมีการสื่อสารให้ความเข้าใจกับทางบุคลากรและกับทางนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละครับเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องโดยเฉพาะหอพักที่ 3 แล้วก็หอพักที่ 4 ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับซึ่งห่างกันนี่ก็บ่ฮอด10 เมตรก็ถือว่าเป็นระยะที่ปลอดภัยครับ
ครับวันนี้ครับยังอยู่ที่จังหวัด Khon Kaen กันอยู่ครับ